สวัสดีค่ะ เหยียบเส้นแก้อาการนะคะ เหยียบเส้นแก้อาการไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่เผอิญว่าคนที่ทำคลิปอะค่ะ มีปัญหา นิดหน่อยนะคะ ก็คือตกจากชั้นหนังสือประมาณชั้นที่สามนะคะ คือประมาณ พนักเก้าอี้ขนาดนี้ค่ะ คือ ตก ถลาลงมาเลยนะคะ เพราะว่าเขาหัก พอหักปุ๊บก็ทำให้ขาโทษนะคะ ข้างนี้ค่ะ คือข้างขวานะคะ ก็คือตก ถลาลงมาแล้วก็ขาลงไปกระแทกที่พื้นอย่างแรงนะคะ พื้นที่ว่านี้เป็นพื้นหินอ่อนนะคะ ก็คือถลาไปชนกับที่ตู้นะคะ ตู้โชยตัวหนึ่งนะคะ ก็เลยไม่ถลาไปไกลนะคะ ก็ก็ไม่ได้ล้ม ลงไปนะคะ แต่แค่ว่า ขาข้างนี้นะคะ ก็มีปัญหา ก็คือจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะคะ คือเราเช็คดูก่อน ว่า ชิ้นส่วน ของร่างกายเรามีอะไรแตกหักหรือบิ่นหรือบุบสลายหรือเปล่า แต่ถ้าไม่มีอะไรนะคะ เราก็ไม่ต้องไปหาหมอ เพราะว่าทำไมรู้ไหมคะ เราเป็นเด็กบ้านนอกค่ะ สมัยเด็กๆ ก็คือเวลามีปัญหาปุ๊บไม่มีโรงพยาบาล พี่สาวคือแม่จะใช้พี่สาว บอกว่าเอาน้องขึ้นหลังแล้วก็ไปหาหมอ หมอในที่นี้ก็คือเขาจะทำเกี่ยวกับเส้นเอ็นนะคะ ก็จะไปดึงเส้นเอ็นหรือไม่ก็ไปบิดซ้ายบิดขวาให้เราที่มันมีปัญหาที่เดินไม่ได้นะคะ ให้ออกภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ย้ำภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น แล้วเราก็มี สมัยใหม่มาให้ดูด้วย อันนี้คือน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งนี่นะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะคะ ห้ามประคบร้อนนะคะ ประคบเย็นเท่านั้น เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ อันนี้ผ้านะคะ น้ำแข็งที่เรามีอยู่ใน ตู้เย็นนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ เทเลยค่ะ ก็คือสักประมาณหนึ่งนะคะ ให้ได้สักประมาณหนึ่ง เนี่ยค่ะ อันนี้จะใช้สองอันเลยนะคะ ประคบเย็นนะคะ ก่อนที่เขาจะบวม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก ประคบเย็นนะคะ ไม่ประคบร้อน ถ้าประคบร้อนปุ๊บ เท้าเราจะบวม แต่ถ้าประคบเย็นเท้าจะไม่บวมนะคะ เท้าเราจะไม่บวม ก็คือ ถ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังนี่ก็จะเกิดอาการอักเสบนะคะ ตอนนี้ก็คือเราได้น้ำแข็งนะคะ ห่อในผ้ามานะคะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ก็ เท้าวางลงในกะละมังเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เท้าวางลงในกะละมังนะคะ ประคบไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ประคบให้รอบนะคะ เนี่ยค่ะ ประคบให้รอบทั้งเท้าเลยนะคะ ข้างที่มีปัญหาข้างที่ เขาโดนนะคะ ถ้าเป็นทั้งสองข้างก็ประคบทั้งสองข้าง แต่อันนี้เป็นข้างเดียวนะคะ ข้างเดียวก็เลยประคบให้ดู ตอนที่เราลงใหม่ๆเราก็ไม่รู้แล้วค่ะว่าเขาลงส่วนไหนนะคะ แต่พอ ช่วงหลังๆถึงได้รู้ว่าส่วนไหนลงนะคะ ก็คือเป็นส่วนตาตุ่มด้านนอกนะคะ ที่เขาลงไปนะคะ ถ้าเป็นส้นเท้าลงไปอาจจะมีการแตกหักหรือร้าวได้นะคะ เนี่ยค่ะ ประคบไป ทั้งวันเลยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ประคบไปเรื่อยๆนะคะ บางครั้งอาจจะเย็นบ้างนะคะ ก็เลยหาผ้าหลายๆชั้นนะคะ ประคบไว้ แล้วพอนานๆ ผ้าก็จะเปียกแล้วก็ห่อไว้ทั้งเท้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ห่อไว้หมดให้เขาโดนความเย็นนะคะ เนี่ยค่ะ ย้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะคะ ก็คือถ้าเราเกิดตอนเช้าเราก็ถึงตอนเช้าอยู่วันหนึ่งนะคะ ค่อยเปลี่ยนเป็นประคบร้อน ก็ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าประคบร้อนจะทำยังไงนะคะ แล้วเราทำยังไงถึงไม่ต้องหาหมอ เพราะว่าถ้าเข้าหาหมอก็ต้องโดนเข้าเฝือกนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า